สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ห้า เดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ เจ เจ Gold Signal วี ที Market Trading can be easy ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ We Trade In Trust We Trade กับโบรกเกอร์ที่ Free Swap ทองคำ ทุกประเภทบัญชีเลยนะครับ we trade f x dot com เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade ได้กระโปรงครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade ได้กระโปรง Free for you ครับทำโบฝากประชาสัมพันธ์มานะครับนักลงทุนครับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมนะครับในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ก็เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่ เพียงแค่นักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ ไอ ดี ของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับรับฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
ตัวนี้เป็นการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับ อังกฤษยกเลิกแผนลดภาษีคนรวย หลังเงินปอนด์อ่อนค่าสุดเป็นประวัติการณ์รัฐบาลอังกฤษนะครับยกเลิกแผนลดภาษีคนรวยหลังจากแผนการดังกล่าวได้สร้างความวุ่นวายให้กับตลาดการเงินและก็นำไปสู่การอ่อนค่าของเงินปอนด์เป็นประวัติการณ์นายควาซีกวางเต็งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอังกฤษได้กล่าวว่าเขาเนี่ยจะไม่ดำเนินการตามแผนที่จะยกเลิกภาษี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ นายกรัฐมนตรีลิซ ทรัสที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เมื่อเดือนกันยายนก็ได้ให้คำมั่นว่าจะพลิกโฉมเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรและก็ยุติการชะลอตัวทางเศรษฐกิจที่มีมานานหลายปีแต่การประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเงินได้วงเงิน สี่จุดห้า หมื่นล้านปอนด์และจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลับทำให้ค่าเงินปอนด์นั้นอ่อนค่าลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกันกับดอลลาร์สหรัฐ การอ่อนค่าของเงินปอนด์นะครับทำให้ธนาคารกลางอังกฤษต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อสนับสนุนตราสารหนี้และก็สร้างความกังวลว่า บี โอ อี จะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่รวมถึงอาจจะทำให้ผู้นะครับให้สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามกันส่งผลให้เกิดความวุ่นวายสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อบ้านนายกัวเต็งนะครับกล่าวว่ารัฐบาลเดี๋ยวจะยังคงดำเนินนโยบายภาษีอื่นๆซึ่งรวมไปถึงการลดภาษีเงินได้ขั้นพื้นฐานในปีหน้าและก็การเพิ่มภาษีนิติบุคคลที่ได้วางแผนไว้โดยรัฐบาลชุดที่แล้วหลังการประกาศของนายกระเต็งในครั้งนี้นะครับจะทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยดีขึ้นมานะครับทุกท่านในวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งใกล้เคียงกับช่วงก่อนการประกาศงบประมาณและก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับ อธิบายเสริมนิดนึงนะฮะเผื่อนักทุนยังไม่ทันนะครับไม่เข้าใจคุณทำไมเงินปอนด์มันขึ้นหรือว่ามันลงเพราะว่าข่าวดังกล่าวก่อนหน้านี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีประกาศแผนนะครับนักทุนว่าเออเดี๋ยวเราจะมีการ ยกเลิกการจัดเก็บภาษีตรงนี้นะมันจะได้เป็นเหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นแต่คนเนี่ยกลับไม่ได้มองแบบนั้นคนมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลดภาษีตรงนี้ไปแล้วรัฐบาลจะเอาเงินสำรองมาจากไหนเยอะแยะนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เกิดเป็นความเสี่ยงและมีหนำซ้ำเนี่ยมันอาจจะยิ่งเป็นการเร่งนะฮะกระตุ้นเงินเฟ้อเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรครับเมื่อประชาชนมีเงินเยอะขึ้นก็จะไปเสริมในส่วนของตัว purchasing power หรือว่า อำนาจในการซื้อ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ปอนด์ร่วงถัดมาครับเมื่อทางฝ่ายของรัฐบาลเห็นว่าสกุลเงินปอนด์นี่ร่วงหนักเลยนะกระทรวงการคลังก็เลยสอดส่องดูแลเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะสกุลเงินปอนด์นี่อ่อนค่าเป็นประวัติการณ์เลยเมื่อเทียบกับดอลลาร์เพราะว่าไอ้แผนตรงนี้ของนายกรัฐมนตรีผมเนี่ยแหละนั้นผมขอไม่เอาแล้วกันผมจะไม่เดินหน้าต่อแล้วเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้นะครับในส่วนของตัวนโยบายต่างๆเนี่ยมันหยุดชะงักไปพอมันหยุดชะงักปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับนายกรัฐมนตรีจะเดินหน้าอย่างเดียวเลยคุณก็ไปไม่ได้เหมือนกันพอไปไม่ได้ปุ๊บอ่าหลายฝ่ายไม่ยอมก็ต้องพับแผนเก็บไปในที่สุดครับสกุลเงินปอนด์ก็เลยเกิดการคลายความวิตกกังวลฮะมีการฟื้นกลับขึ้นมาในที่สุดนะครับนักลงทุนจนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะ นี่คือข่าวที่เกี่ยวข้องกับนะครับสาเหตุที่ทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าอ่อนค่าในช่วงนี้ครับทุกท่านขอบคุณครับ